ทำวง K-pop กับเพื่อน mix เสียงร้องสไตล์เกาหลียังไงคะ โอ้โห ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวแชร์หน้าจอก่อน ปิดไมค์ก่อนนะแป๊บนึง ต้องปิดไหมเนี่ย
What you bala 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 What you hanai hanai What you bala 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 What you hanai hanai 감아눈은 깜빡이 시간이야 baby What you bala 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 Be with me Let me be a superhero 시작 좀 come on come on 꼭 잡아 잡아 Just here we go Now 무서워할 거 없어 내
โอเคครับ เทคนิคมันคือความแง่วแง่วของมันอะถ้าฟัง ตั้งใจฟังเพลงเกาหลีดีๆอะมันจะมีความแง่วแง่วอย่างเงี้ยทั้งเพลงเลยครับ เพลงเกาหลีเพลง Hiphop ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวหาท่อนที่มันเป็นท่อนร้อง
What you bala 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 What you hanai hanai What 아직까진 티서 기대에 coming soon Personality 마 come down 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 기타
อ่ะถ้าเห็นเพลงเกาหลีเนี่ยหลักๆของมันปกติเวลาเราทำเสียงร้องเนี่ย พื้นฐานของเสียงร้องก็จะมีแค่ EQ Compressor Delay Reverb แค่นั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆผมว่าผม simple กว่านั้นเยอะเลยนะครับ Delay ผมแทบไม่ได้ใช้เลยผมขี้เกียจนิดนึงนะครับ เป็นคนแบบนั้นนะเนาะEQ ก็ไมค์มันดีอยู่แล้วนะเห็นไหมเราก็แค่ low cut ไปแล้วโทนมันก็โอเคอยู่แล้วถ้าใช้ไมค์ดีเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็น reverb นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยจะมาแชร์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเรื่อง reverb เนี่ยปรับยังไงเนาะตัวหลักๆของเพลงเกาหลีเนี่ย โอ้โห จะตอบได้ไหมเนี่ย ไม่กล้าตอบเลยนะครับ คืออยู่ที่ตรง chorus อะครับ คือต้องทำให้มันเป็น track stereo แหละ จริงๆ แล้วมันแบบ ถ้าเราลองฟังเพลงเกาหลีจริงๆอะส่วนใหญ่มันจะ double ซ้ายขวา หา track stereo ก่อนแป๊บนึงนะ
짠
อ่ะตัวเนี้ยตัว track dub เนี่ยมันจะเบิ้ลเป็นซ้ายขวา ผมใช้ plugin เป็น mono to stereo ในการแปลงนะครับ track จริงๆมันเป็น mono แหละ ถ้าเราฟังจริงๆมันก็จะอยู่ตรงกลาง
짠
ถ้าเราเปิด มันจะแบะอยู่ซ้ายขวา แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ประเด็นนะครับ เพลงเกาหลีจริงๆประเด็นมันอยู่ที่ตัว chorus ครับ
기타 역과 잠깐 어디시는 두 눈뼈 두 눈 뼈 내가 눈이 커진 What you bala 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 What you hana night What you bala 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 What you hana night
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอเสียงคอรัสเนี่ยคือเราต้องใส่คอรัสเข้าไปเราต้องปรับให้มันเงียวเงียวอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองถอดออกแล้วกันครับ ถ้าผมถอดออกหมดเลยเนี่ย delay reverb chorus ต่างๆ มันจะเป็นเสียงเงี้ย
What you bala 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 What you hana night What you bala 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 What you hana night
มันดูไม่เกาหลีเนาะ
What you bala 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 What you hana night What you bala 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 What you hana night
แต่ถ้าเราใส่เข้าไปนะ ใส่คอรัสเข้าไป แล้วก็ reverb นิดหน่อย มันก็จะดูเกาหลีขึ้นมาเลย
What you bala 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 What you hana night What you bala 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 What you hana night
จริงๆเสียงมันจะดูแบบสกปรกมากเลย แต่แบบมันต้องเป็นเงี้ย
What you bala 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 What you hana night What you bala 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 What you hana night Come on and bang and tolong to the day I drive What you bala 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 What you hana night 영고 이래 미로 가부야 허고 있지만 맑게 for love
เห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุก track เลยในเพลงเกาหลี ถ้าเราเอาคอรัสออก มันก็จะแบบ
영고 이래 미로 가부야 허고 있지만 맑게 for love
Cause everything's fake that I am the fake. 진짜 시작은 지금부터.
영고 이래 미
เดี๋ยวเราเอาออกเลย
Cause everything's fake that I am the fake. 진짜 시작은 지금부터.
เห็นปะมันดูแบบ มันดูไม่สกปรกที่เราจะ <laughs> ผมเรียกไม่ถูกว่ะ มันคือแบบนั่นแหละ คอรัส
영고 이래 미로 가부야 허고 있지만 맑게 for love
Cause everything's fake that I am the fake.
เห็นปะ ถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นแบบนี้นะเว้ย มันก็จะไม่เกาหลี จริงนะ คือค่ายเกาหลีหลายๆค่ายผมว่าเขาน่าจะทำแบบนี้แหละ ผมพยายามแกะดู
영고 이래 미로 가부야 허고 있지만 맑게 for love
Cause everything's fake that I am the fake.
진짜 시작은 지금부터. 영시 같은 dream은 이제 지겹지 않니 잠든 놀라 tap tap we knock knock 웃음 뱉는 듯 tap tap 눌러봐 봐 follow follow me Never let you go.
เดี๋ยวลองดูแบบ track นี้ก็ได้ track ร้องร้องอย่างเงี้ย
잠든 놀라 tap tap get we knock knock 웃음 뱉는 듯 tap tap 눌러봐
เอาคอมเพรสเซอร์ใส่ไว้ให้ด้วยอะ ถ้าไม่มีคอรัสกับ reverb คือจบละ ชิบหายละชีวิต
잠든 놀라 tap tap get we knock knock 웃음 뱉는 듯 tap tap 눌러봐 봐 follow follow me Never let you go.
เห็นปะ มันฟังดูไม่ค่อยมาเท่าไหร่ มันต้องมี
잠든 놀라 tap tap get we knock knock 웃음 뱉는 듯 tap tap 눌러봐 봐 follow follow me
อีกที
잠든 놀라 tap tap get we knock knock 웃음 뱉는 듯 Love love number one one follow follow me. Never let you go, be with me. Let me be a superhero. Come on, come on.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ อยากมีความรู้เรื่อง Sound Engineer นะครับ ฝากหนังสือไว้เนาะคัมภีร์ลับ Sound Engineer พิมพ์ใน Google เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะจะทำให้เรา mix เพลงเป็น แล้วก็จริงๆเทคนิคเนี้ยมันไม่ได้อยู่ใน หนังสือนั่นหรอก นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐานหลายๆอย่างครับ คืออันเนี้ยเรียนรู้เองแล้วก็ลองปรับใช้ดูนะครับ บังเอิญแบบเห็นมีคำถามพอดี ใครมีคำถามอะไรก็ เข้ามาถามไว้ในแชทก็ได้นะครับ ในแชท Facebook ส่วนตัวของผมอะเนาะ คือเราจะหาคำตอบมาตอบให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง System Sound Engineer งานติดตั้ง ผับบาร์ร้านอาหารที่จะเปิดผับอะไรเงี้ยตอบได้หมดเลยนะครับ เข้ามาได้เลย จอ LED การติดตั้งโปรเจคเตอร์คือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ IT ก็ทักเข้ามาไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงจะหาวิธีไปตอบให้